ครับสวัสดีครับไอ้เดี๋ยวเทคแคร์เลือกใช้จานเอาใช้ถุงให้ไอ้แล้วได้ครับผมอันนี้ก็มีทั้งต้มแซ่บครับทั้งแพนเค้กครับผมสุดรอแพนเค้กเอาอย่างเนาะบางลามามามา เออได้สิบบาทใส่นมนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ใส่ฟรีครับแซ่บอีหลี ครับขันอยากหวานใส่นมเด้อ
เอา เอาอันหนึ่งบ่บ่ต้องใส่หยัง
บ่ใส่หยังเลยบ่เดี๋ยวใส่เนยให้จักหน่อยเนาะ
บ่ใส่ดอก
อ่าเพิ่มเนยนิดนึงจะได้หอมๆเสียบๆฮ้อนๆลาอยากกินฮ้อนๆบ่ครับ กินฮ้อนๆมาโถ สิบ่ได้เป่าบ่เนาะบัดนี้อย่าเป่าเด้อ นี่เนาะนี่เนาะใส่ถุงหิ้วบ่ ครับสิบบาทครับอันนี้สิบบาทเนาะ ครับผมอันนี้ก็มี ครับอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีเอ้ยเดี๋ยวเด้อพ่อค้ากำลัง อ่าอ่าเลือกได้เอ้ยเลือกได้เลือกทาได้ สุกนี่เด้อสุกนี่แต่สุกหน้าพ่อค้ากลับต่างจังหวัดแล้วเด้อครับเด้อพ่อกำลังสงกรานต์เอ้ยนี่ลูกค้าประจำ เพิ่งเลิกงานมาครับช่วงนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นเค้กเนาะครับเป็นแผ่นเค้กของเรา ครับอันนี้เด็กดีเด็กดีวาดไว้เด็กดีวาดไว้นะครับ นี่เป็นเด็กดีวาดไว้โรงเรียนปิดเทอมโรงเรียนปิดเทอมเพิ่นก็ได้มาอันนี้จะเป็น แผ่นเค้กแต่ก่อนนี้ก็คือเป็นวาดรูปนะครับ อันนี้ก็คือ ลบนะครับ เป็นลบเนาะ ยูนะครับ อันนี้เป็นหัวใจนะครับ หรือจะเป็นปลาก็ประมาณนี้นะครับ ครับพ่อค้าวาดรูปบ่งามครับ วาดรูปไม่สวยเนาะดอกกุหลาบกับประมาณนี้นะครับ นี่ครับดอกกุหลาบ จะเป็น อันนี้แอปเปิ้ล วาดรูปบ่งามปานใดครับพ่อพ่อพ่อขายไป ใส่งูงูปลาปลาไปเนาะครับผมเนาะ แต่กี้ขายขนมแพนเค้กน้ำเด็กน้อย หน้าโรงเรียนนะครับเป็นหน้าโรงเรียน ครับผมอันนี้เป็นเด็กผู้ชายนะ ประมาณนี้นะครับ เต่าเต็มแล้วนะครับเนาะประมาณนี้รูปอันนี้คือเป็นแพนเค้กนะครับมีที่นี่นะครับที่นี่กับหมู่บ้านพระปิ่นห้า นะครับมีสองที่นี้จะมีแพนเค้กที่ลงขายด้วย นะครับ นี่ก็หมดพอดีเลย นี่วันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าแพนเค้ก ติดตามเข้ามาได้เลยนะครับผม แบบหนึ่งเด้อเด้อเลือกถ่าได้เด้อครับเด้อสำหรับ ลูกค้าต้มต้มแซ่บ วันนี้ออกกล้องน้ำกันเด้อเด้อกล้อง เป็นมาซอยขายครับสำหรับอาหลงวูดดี้ ครับ ตอนนี้ลูกค้าต้มแซ่บก็เริ่มเริ่มเลิกงานกันแล้ว ครับอันนี้ยังเป็นปลา แบบหนึ่งนะครับเด้อครับ กำลังกำลังเร่งกำลังเร่งให้ อันนี้ก็คือรอสุกเนาะ อันนี้รอสุกเด้อครับเด้อบ่บ่ต้องรอนะครับมื้อนี้สุกอยู่แล้วเนาะ มื้อนี้สุกอยู่แล้วเนาะไอ้ครับผม ได้ได้กล่องละยี่สิบบาทครับไอ้ ยี่ใส่นมไหมใส่นมเนาะอ่าใส่นมได้ขอขอบพระคุณครับผม ครับผมซื้อไปฝาก เด็กน้อยป้าป้าฝากลูกฝากหลาน
มามาซื้อบ่อยไหมคุณลูกค้าอร่อยไหม
ครับก็
อืมออกกล้องได้ไหมฮะ
ครับผม
อ่า
อ่า
นี่นี่ลูกมาประจำเลยเนาะ
ครับขอบพระคุณมากครับผม ครับ
โอ้เดินทุกวันเลยสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
ครับครับผม ครับครับผมขอบคุณมากครับผม ครับสำหรับอ่าตอนนี้ก็มัวแต่ทำขนมนะครับเด้อดูร้าน <laughs> ดูร้านฝั่งนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อค้าก็มัวแต่ทำแผ่นเค้กนะครับ
โอ้ คนลุมเลย
รอแป๊บนึงนะครับเด้อใหม่แล้วครับเฝ้า เฝ้าน้ำลูกค้าต้มแซ่บครับผมบัดนี้ เฝ้าแล้วเอ้ยเฝ้าแล้ว ขอโทษหลายๆครับ ได้พอดีมาใหม่เลยเร่งไฟแห้งหลายเฝ้าน้ำลูกค้าต้มแซ่บเนาะ ขนมกับ ขนมก็สิเอานะครับต้มแซ่บก็สิเอาเนื้อก็เอาหมูก็เอา มีแต่แนวสิเอาเนาะพ่อค้านี่ก็ได้โอ้ยเนาะ แซแมนบ่มักโลภปานใดเด้อครับ <laughs> บ่มักโลภปานใดเนาะ บ่ถิ่มจักแนวเอาซุแนว ครับแนวไหนมันดีก็เอาเบิดแหละเนาะครับแนวใดบ่ดีบ่เอาเนาะครับเนาะ คนเราหากินสุจริตนะครับขยันหมั่นเพียร นะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนทั้งลูกค้าทั้งพ่อค้านี่แหละนะครับเนาะ ครับ หากินสุจริตนะขยันหมั่นเพียรนะครับบ่อดกินเนาะครับเนาะ ถึงจะไม่รวยก็พออยากพอกินเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับลูกค้าก็รอได้เลยเดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าทาง ร้านต้มแซ่บก็เริ่มจะแน่นขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ขอ